ค่ะวันนี้นะคะจะมานิทานเรื่องวันเกิดมาร์กนะคะ นี่ค่ะ นิทานเรื่องวันเกิดมาร์คถ้ารอยมือไม่สวยหรือภาพไม่โฟกัสยังไงก็ขอโทษด้วยนะคะ วันที่ 29 มกราคม เป็นวันเกิดมาร์ค เย้ถึงวันเกิดแล้ว แต่ยังไม่มีเค้กเลย แล้วของจัดงานก็ยังไม่มี เราต้องบอกพ่อแม่พี่น้องให้ซื้อของจัดงานวันเกิดดีกว่า แม่ขาพ่อขาซื้อของขวัญซื้อของวันเกิด ซื้อของจัดงานวันเกิดให้หนูหน่อยค่ะแม่นะพ่อนะจุ๊บนะนะจุ๊บจุ๊บได้จ้ะเดี๋ยวซื้อให้เอาอะไรบ้างล่ะ จดมาขอเป็นคัพเค้ก10ถ้วย น้ำส้ม5แก้ว น้ำโค้ก5แก้ว แล้วลูกโป่ง6ลูก จะอะไรก็ได้ที่ถูกใจแม่และพ่อ เย่เย่ซื้อมาแล้ว ซื้อมาแล้ว เค้กสวยมากตกแต่งบ้านกันนัก แม่พ่อพี่น้อง แล้วแม่หมดเงินไปกี่บาท 1,300 บาท ฮะ อะไรนะ 1,300 บาท โอ้ไม่ พระเจ้าช่วยกล้วยทอด จบแล้วค่ะ บ๊ายบายนะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บๆ